สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด โผล่อีกแล้วค่ะ คนเก็บอ้วกวาฬได้ แต่ฝันค้าง อดเป็นเศรษฐี เหตุเมืองไทยไม่มีบริษัทรับซื้อ เจออีกชาวประมงจังหวัดระยอง เก็บอ้วกวาฬหรืออำพันทะเล แต่ดวงเศรษฐีริบหรี่ หลังดร.ธรเผยเมืองไทยไม่มีบริษัทรับซื้อ ออกข่าวใหญ่โตมาหลายวัน ก็ยังไม่มีต่างประเทศติดต่อซื้อเช่นกัน จากกรณีที่นายบุญยศตาละอุประ อายุ 44 ปี เจออ้วกวาฬหรืออำพันทะเล ที่ริมชายหาดแหลมกากีเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัม ซึ่งมีสรรพคุณเป็นหัวน้ำหอม ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอม ราคากิโลกรัมละ 2 ล้านบาท ซึ่งอำพันทะเลชิ้นนี้จะมีมูลค่าสูงถึง 20 ล้านบาท ล่าสุดรายการทุบโต๊ะข่าว รายงานว่านายสุวัฒน์ จิตรจันทึกอายุ 58 ปี ชาวประมงหาปลาหมึก ชาวหาดสวนสน ตำบลแกลง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เก็บอำพันทะเลได้อีกคน ซึ่งไว้ที่บ้านหลายปีแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีคุณค่าหรือมีราคาอย่างไร กระทั่งได้ยินข่าวว่าอำพันทะเลขายได้ราคามหาศาล จึงอยากทราบช่องทางการขาย หลังมีข่าวว่าตนเก็บได้ มีนายหน้ามาดูและขอเบอร์โทรของตนไป แต่ยังไม่มีใครติดต่อกลับมาสักคน ส่วนตนก็ยังไม่กล้าบอกราคา จึงอยากขอให้นักวิชาการทางทะเล ส่งผู้เชี่ยวชาญมาพิสูจน์ให้แน่ชัด ว่าเป็นอำพันทะเลของแท้หรือไม่ ถ้าของแท้ตนและภรรยาพร้อมจะขายทันที ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธรณ์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ รองคณบดีคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยว่า หลังมีข่าวเรื่องอ้วกวาฬมีคนติดต่อสอบถามมาเยอะมาก และมีผู้ครอบครองอ้วกวาฬโผล่มาเรื่อยๆ ซึ่งตนทำได้เพียงให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้รับนำมาตรวจสอบ หรือวิจัยและยังไม่มีหน่วยงานใด เปิดรับตรวจสอบอ้วกวาฬ อย่างไรก็ตามในประเทศไทย ยังไม่มีบริษัทน้ำหอมที่รับซื้อ หรือไม่มีบริษัทนายหน้าเปิดรับซื้อแต่อย่างใด ในต่างประเทศที่คนเก็บได้รวยเละ เพราะเขามีบริษัทรับซื้อ แต่หากสงสัยหรือต้องการตรวจสอบ ก็ประสานไปที่คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ ขณะที่นายบุญยศผู้พบอำพันทะเลที่เกาะสมุยเปิดเผยว่า ตอนนี้อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้นำอำพันทะเลที่ตนพบไปตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือไม่ โดยมีการสั่งสารตั้งต้นที่ใช้ตรวจมาจากต่างประเทศด้วย หากผลการตรวจสอบออก และถ้ามีบริษัทในไทย หรือต่างประเทศสนใจ ตนก็พร้อมจะขายทันที เพราะหากเก็บไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์ แต่ถึงขณะนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาซื้อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ